ฝนตกหนักขนาดนี้เลยเหรอ ตอนแรกก็แค่คิดว่ามันจะตกเพียงไม่กี่นาที แต่นี่ก็สามชั่วโมงแล้ว ช่างเถอะ ยังไงฝนตกขนาดนี้ก็ เอ๊ะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ วะ ทำไมรู้สึกเหมือนกับว่า หน้าตาของเขา เดี๋ยวนะ พี่สาวงั้นเหรอ นะนี่ คือ อย่าล้อฉันเล่นนะ ไหนบอกว่าพี่สาวไปที่ต่างประเทศ นี่นายแกล้งฉันใช่ไหม หรือว่านี่จะเป็นพี่สาวจริงๆ เออ นี่คุณ คือว่า เออ คุณใช่พี่สาวของเจ้าเด็กนั่นหรือเปล่า เอ๊ะ คุณจะทำอะไรนะ เหรอ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ทำไมใบหน้าของคุณถึง หรือว่า นนี่นายล้อฉันเล่นหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย แกล้งฉันอีกแล้วเหรอ ทำไมต้องแกล้งฉันแบบนี้ด้วยเนี่ย นี่ อย่าทำอะไรให้ฉันตกใจแบบนี้สิ อ๋อ ทำไมทำหน้านิ่งแบบนั้น จะตอบอะไร คือ คือ คือผมขอโทษ เหรอ จะขอโทษเรื่องอะไร คือ คือไม่ได้ตั้งใจที่จะโกหกคุณนะ แต่ แต่ว่า คือความเป็นจริงแล้ว ผมนี่แหละคือพี่สาว ส่วนพี่สาวของผมเธอจากไปเมื่อแปดเดือนที่แล้ว ผมน่ะก็แค่อยากจะให้สิ่งที่พี่สาวต้องการเป็นจริง เพราะว่าตอนแรกผมก็แค่ถูกไอ้สาวบังคับให้แต่งตัวเป็นผู้หญิง แต่สุดท้ายผมก็หลอกคุณไป ตอนนี้ผมเลยอยากจะบอกความจริงกับคุณว่าตลอดเวลาที่ผ่านมา ผมเนี่ยแหละที่โกหกคุณ ผมไม่เคยให้พี่สาวมาหาคุณเลยสักครั้ง มีแค่คุยทางออนไลน์เท่านั้น ผมโกหกคุณ <laughs> ผมไม่คิดว่าคุณจะยกโทษให้ผมหรอกนะครับ นายบอกว่าอะไรนะ เมื่อกี้นายจะบอกฉันว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมาตลอดเป็นเพียงแค่การล้อเล่นของเด็กหรือไง อีกอย่างนี่นายเล่นกับหัวใจฉันงั้นเหรอ รู้ไหมว่าฉันน่ะรักพี่สาวนายขนาดไหน แล้วนายก็บอกว่านั่นคือตัวนายเอง นี่นายต้องการอะไรกันแน่เนี่ยฮะ เฮ้ย ถ้าหากว่าสิ่งนั้นเป็นเรื่องจริงแล้วก็ เราก็อย่าอยู่ใกล้กันเลยจะดีกว่า ถ้านายยังเที่ยวหลอกลวงฉันแบบนี้ ฉันไม่ใช่พวกคนที่ชอบเพศเดียวกันด้วย เข้าใจใช่ไหม เพราะฉะนั้นอย่าเข้าใกล้ฉัน มันน่ารังเกียจ เออ ผมขอโทษ ผมไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้ เฮ้อ นายก็น่าจะรู้ดีนี่ ชิ บ้าชะมัด <laughs> ฉันไม่ได้คิดว่าเขาจะทำแบบนี้ แต่ว่าถ้าฉันหลอกเขาซะกว่านี้แล้วผู้หญิงคนนั้นบอกด้วยตัวเขาเอง แล้วมันจะแย่กว่านี้หรือเปล่า ก็ยังไม่รู้เลย บอกเขาไปแบบนี้ดีแล้วใช่ไหม ทำไมรู้สึกเจ็บใจขนาดนี้ เอ้ย อะไรกันเนี่ย ได้ยินเสียงคนร้องไห้อีกแล้ว <laughs> เฮ้อเฮ้อ เอ๊ะ ทำไมถึงร้องไห้คนเดียวอยู่อีกล่ะ หึ ทำไมถึงมาอยู่แถวนี้ได้ ไปทำอะไรมาหรอ ทำไมน้ำตาถึงเป็นแบบนั้น ฝนตกขนาดนี้แต่มาอยู่ตรงนี้เนี่ยนะ เออ นายมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง เฮ้อ ฉันตามออกมาน่ะ พอดีว่าเห็นเธอทำตัวลับๆล่อๆ ก็เลยคิดว่ามาหาใครก็เลยสงสัยก็เลยตามมาน่ะ แล้วสรุปโดนบอกเลิกเหรอ ไม่ ไม่ใช่นะ แต่จะว่าไป เฮ้ย นี่รู้ไหม ถ้าหากว่าจะเดินออกมาแบบนี้ เพียงเพราะจะบอกคนอื่นว่าตัวเองเป็นผู้ชายนะ ส่งจดหมายไปบอกเลยจะดีกว่าไหมเนี่ยฮะ อีกอย่างอาจจะป่วยก็ได้นะ เออ ฉัน คือ <laughs> ตอนนี้ผมได้บอกความจริงกับเขาไปแล้ว ผมไม่รู้ว่าเขาจะทำยังไง <laughs> ผมน่ะ ผมไม่รู้แล้ว แต่ตอนนี้ผมเจ็บไปหมด เจ็บทั้งหัวใจเลย เอ้ย อกหักก็แบบนี้เนี่ยนะ รีบกลับไปที่บ้านนายกันเถอะ เอ๊ะ เอ๊ะ เอ้ย รีบตามมาสิ แต่บ้านผมไปอีกทางนะ เอ้ย เอ้ย ลืมนะ เอ้ย เร็วเข้าเดินเร็วเร็ว รีบเดินหน่อยสิ เดินช้าๆอยู่ได้ เอาละ ทีนี้ก็บอกมาสิว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะ ทำไมถึงเดินบอกเลิกแบบนั้นล่ะ อ๋อ ใช่ เหตุผลที่ฉันมาที่นี่ ฉันก็จะบอกนายเหมือนกันนะฮะ คือว่ามีเรื่องเกี่ยวกับพี่สาวนายด้วย เอ๊ะ แล้วทำไมนายต้องเดินไปไกลขนาดนั้นด้วยเนี่ย ไม่สิ ต้องบอกว่าไปนั่งไกลขนาดนั้นน่ะ เฮ้ย มานั่งใกล้ๆก็ได้ ไม่เป็นไรนะ ฉันไม่มีเชื้อโรคสักหน่อย เดี๋ยวนะ เมื่อกี้นายบอกว่าเรื่องพี่สาวเหรอ แต่ เออ คือฉันจะบอกนายเหมือนกัน มีผู้หญิงคนนึงมาหาฉัน แล้วก็บอกว่า เออ รู้เรื่องของพี่สาวด้วย อ๋อ ใครเหรอ มีแค่เจ้าหน้าที่ที่ควรรู้เรื่องไม่ใช่หรือไง หรือว่าจะมีคนขายข้อมูลออกไปวะเนี่ย เอ๊ะ มีแค่เจ้าหน้าที่รู้ข้อมูลเหรอ แล้วพี่สาวยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า ใช่ ฉันก็กำลังจะมาบอกเธอเรื่องนี้แหละ ฉันได้ยินว่าพี่สาวเธอยังมีชีวิตอยู่ ฉันลองไปสืบสวนมา จริงเหรอ เธอ เธออยู่ไหน บอกฉันได้ไหม ฉันอยากจะไปหาพี่ พี่อาจจะตกอยู่ในอันตราย ผู้หญิงคนนั้นข่มขู่ฉัน ว่าเธอจะทำร้ายพี่สาว บอกฉันเถอะนะ ขอร้องละ ฉ- ฉันน่ะ เฮ้อ เออว่าขอโทษที่ช็อกใจไม่เป็นไร ฉันจะบอกนาย แต่ว่านะ นายจะอกหักไปทำไมเนี่ย โอ้โอนะ ยังไงซะ ฉันคิดว่าเขาก็ไม่ได้เห็นดีในตัวนาย ได้ควรหาคนที่ดีกว่านี้ เพราะฉะนั้นไม่ต้องเศร้า มันไม่ใช่ความผิดนายที่หลอกเธอสักที่หลอกเขาสักหน่อย อีกอย่างนะ นายไม่ควรโทษตัวเองด้วยซ้ำ ก็นายไม่ใช่คนผิดตั้งแต่แรก นายก็ไม่ควรที่จะเศร้ากับมันนะ เฮ้อ บ้าจริง นี่ฉันต้องมาง้อยายนี่จริงเหรอเนี่ย เอ๊ะ นายไปทำอะไรที่บ้านฉัน นี่มันดึกมากแล้วนะ แล้วฝนก็ตกมากด้วย ทำไมนายมาอยู่ที่นี่ได้ เออ คือว่าฉันอยากจะพูดอย่างนึงนะ คือ นี่ นายเพิ่งบอกเลิกฉันไป แล้วก็มาที่นี่ นายจะทำอะไรฮะ ขอคืนดีหรือไง เออ คือว่า เออ ฮ่า ฉันผิดเอง ขอโทษ คือว่าฉัน หือ มีอะไรนะ เอ๊ะ นี่ มาทำอะไรที่บ้านของฉันฮะ ดึกดื่นป่านนี้แล้วทำไมมาเนี่ยฮะ แล้วยายผู้หญิงสนีนั่นล่ะ หือ มาอยู่ที่ไหนแล้ว เออ เออ คือ โอ๊ย หงุดหงิดชะมัดเลย แต่ต้องใจเย็นเอาไว้ก่อน เออ คือว่าผมมาขอคืนดี ตอนนี้ผมได้รู้แล้วล่ะครับ ว่าคนที่ผมรักนั้นคือใคร แล้วก็เธออาจจะเป็นรักแท้ของผมด้วย ตอนที่ผมได้รู้ถึงธาตุแท้ของยายผู้หญิงสนีนั่นแล้ว เพราะฉะนั้นผมขอคืนดีได้ไหมครับ คุณป้า โอ้ พูดแบบนี้นี่แหละถูกต้องแล้ว พวกเธอสองคนน่ะเป็นรักแท้กันอยู่แล้วล่ะ ป้าไม่ถือสาอะไรเลยล่ะ เพราะฉะนั้นแต่งงานกันได้เลยนะ ป้าน่ะดีใจมากๆเลย ในที่สุดก็จะได้อุ้มหลานแล้ว คือว่ายกโทษให้ฉันได้ไหม ฉันผิดไปแล้ว เออ คือฉัน ฮะ ก็ได้ก็ได้ ฉันจะยกโทษให้นาย งั้นเราก็กลับมาแต่งงานกันนะ เข้าใจแล้วขอบคุณนะ ฮ่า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  เหมือนเจ้านั่นจะตกกับดักเขาจริงๆแล้ว ตอนนี้แกไม่มีทางที่จะขอคืนดีได้แล้วล่ะ ไม่ว่าแกจะมีหัวใจให้เขาหรือไม่ แต่ตอนนี้เขาเป็นของของฉัน แกไม่มีทางได้ตัวเขาไปอีกครั้งอย่างแน่นอน ฮ่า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  สะใจจริงๆเลย ฮ่าฮ่าฮ่า